กราบขอบพระคุณคุณแม่มาริสามากๆนะคะ ที่เมตตา ป้อนผลไม้ให้กับพ่อพลายห้าร้อยคะแนนนะคะ
ถ้าถูกก็ ตามนี้เนาะ
แล้วก็กราบขอบพระคุณช่องน้องปุ๋ยด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้นะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้าแล้วนะคะ
หก
หกค่ะ
เจ็ด
เจ็ดนะคะ
แปด
แปดค่ะ
เก้า สิบ
สิบ
สิบคนนะครับ
ไปสิบตะกร้าก่อนนะคะ คุณแม่ค่ะเหลืออีกห้าตะกร้านะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานมาจัดขึ้นโต๊ะแล้วก็เอาไปป้อนให้น้องอีกรอบนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มาริสาอีกครั้งนะคะ ขอให้คุณแม่และครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ คุณแม่ค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณช้างน้องปุ๋ยด้วย นะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้นะคะ เหลืออีกห้าตะกร้านะคะ เดี๋ยวให้พ่อพายทานผลไม้รออีกห้าตะกร้าไปก่อน วันนี้ดีใจได้ปิดร้านนะคะ ยกยอดมาสามวันแล้วนะคะแม่แม่
มาเลย ปักเสียหรอ พักผ่อนเช็ค
ไม่ได้คะแนน ไปเนาะนะคุณแม่ท่านก็มาเรื่อยๆนะคะท่านก็เมตตา
เตะอีก
ได้คะแนนตาม
หนึ่ง
เหลืออีกห้าตะกร้านะคะ กำลังจัดขึ้นโต๊ะให้นะคะ อ้าวหนูลืมเขียนขอบคุณ ในช่อง
เยอะจัดเลย
มาค่ะเหลืออีกห้าตะกร้าสุดท้ายนะคะ เมื่อกี้ไปแล้วสิบนะคะสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ะ ขออนุญาตซูม อ้อยของชอบนะคะ อ้อยของชอบของพ่อพลาย ดีใจวันนี้ได้ปิดร้านแล้วนะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญอีกครั้งนะคะกราบขอบพระคุณกับคุณแม่มาริสาด้วยนะคะ จัดป้อนเรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาคลิปอ่าลงหน้าช่องให้นะคะ อ่าเสิร์ฟหญ้าคู่ เสิร์ฟหญ้าคู่กับผลไม้ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งสามท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สองทุ่มพอดีเลยเนาะสองปกติก็จะลงไลฟ์ช่วงนี้พอดีนะคะ วันนี้โชคดีนะคะ คุณแม่ท่านเมตตาเนาะสิบแปดช่อง
ก็เจอนะคะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จ้าโมเจโมเจนะคะจ้าจ้านะคะใจใจเลยช่องเลย นะคะช่องเลยนะคะ อ่าคะแนนเข้าเดี๋ยวจะตัดคะแนนให้เด้อนะคะ อ่าดีใจมากๆเลย แล้วนะคะขอบคุณนะคะนะคะ ใจมากนะคะที่ส่งร้านด้วยนะคะ เป็นปัจจัยนะคะ ก็นะคะ
อืมวันนี้วันพระคุณแม่แบบจัดหนักจัดเต็มเลย
เรา นะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูเอาคลิปลงหน้าช่องนะคะ
แม่ควานก็